เทสเครื่องทำความสะอาดมันสำปะหลังนะครับ เครื่องล้างมันฝรั่งนะครับ ของคุณโชคชัยคำอ้ายนะครับ ก็ตัวนี้เครื่องก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วิธีการใช้งานก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ ไฟบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็ถ้าเราบิดไปทางนี้ ซ้าย เราสามารถที่จะพลิกได้นะครับ ถ้าโดยแล้วปกติเวลาเราล้างนะครับ เราจะบิดมาทางนี้ เพื่อให้มันเนี่ยมันอยู่ในถังนะครับผม ส่วนถ้าเราจะเอาของออกนะครับ แล้วก็ บิดไปทางนี้ มันก็จะมันก็จะเตะของออกมาทางด้านหน้าอุโมงค์นี้นะครับ นะครับผม ตรงนี้ก็เวลาเราล้างนะครับ เวลาเราทำงานก็ ปิดอย่างนี้ไว้นะครับ มันจะมี ตัวตะขอตรงนี้ล็อกไว้อยู่นะ ครับ แล้วก็เปิดใช้งานเครื่องได้เลยระหว่างนั้นนะครับ ด้านในก็จะมีแปรงนะครับสำหรับถูวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็หลักๆเครื่องก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ปิดเปิดธรรมดาหมุนซ้ายขวาเท่านี้ครับผม ก็สำหรับตัวนี้ก็พร้อมจัดส่งแล้วครับ